สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ ตอนนี้ปุ้ยก็จะ แกะข้าวโพดนะคะ เพื่อที่จะนำไปต้มนะคะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่พรมณีนะคะ ที่ท่านเมตตาสร้อยเพชรนะคะ เป็นข้าวโพดนะคะ2 ถุงนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะแกะแล้วก็นำไปต้มนะคะ แล้วก็จะเอามาให้สร้อยเพชรได้ชิมกันนะคะ วันนี้ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวพังสร้อยเพชรนะคะ ให้สร้อยเพชรได้ทานข้าวโพดอร่อยๆนะคะ ฝักใหญ่ๆนะคะ คุณแม่จ๋า นี่นะคะปุ้ยก็จะแกะแล้วก็จะเอาไปต้มนะคะ แล้วก็จะเอามาให้สร้อยเพชรได้ชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะแกะนะคะ สวยมากเลยนะคะ ฝักใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ เราจะแกะแล้วก็ต้มให้สร้อยเพชรได้ทานกันนะคะ สวยนะคะนี่ เอาอันนี้ออกก่อนนะคะ สวยมากนะคะ เป็นทุกลูกเลยนะคะ สร้อยเพชรดีใจไหมนะคะทางนู้นใจจดใจจ่อรอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอีกนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มก่อนนะคะ น้ำเดือดหรือยังเนาะนะคะ นี่นะคะ ต้ม2 รอบนะโอ้บุญรอด บุญรอด บุญรอดมองนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดนะคะ แล้วเราจะใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ต้องต้มหลายรอบนะคะ รอบนี้ก็ต้มไปก่อนนะคะ หม้อเราก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ นี่นะคะเต็มหม้อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือหน่อยๆนะคะ ฝาปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะรอกันนะคะ สร้อยเพชรรอก่อนนะ <laughs> เราข้าวโพดต้มก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเอามาให้นะ ยังต้มอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ สร้อยเพชรบอกโอ้ยหิวแล้วหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะ ให้ ข้าวโพดสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้เอามาให้สร้อยเพชรทานกันนะคะ โอเคไหมสร้อยเพชรรอก่อนนะลูก โอเคนะ กราบขอบพระคุณคุณแม่พรมณีด้วยนะคะ ที่เมตตาสร้อยเพชรนะคะ โอ้โอ้ดูงวงดูงวง <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอให้ข้าวโพดสุกก่อนเนาะ ตอนนี้ข้าวโพดก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปป้อนเลยนะคะ โอ้คนกินก่อนนะคะไหนชิมดูสิหวานแค่ไหน ไหน โอ้พ่อควานการันตีนะนุ้ยบอกว่าหวานนะสายเพชรขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนแล้ว โอ้ยขอบคุณใหญ่เลยจะอร่อยแค่ไหนเนี่ย อือหือ ข้าวโพดนะคะข้าวโพดหวานๆนะคะอึบ อร่อยไหม มาตะบิ อร่อยอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ ดูดู เอ้ยอ้ำนะอร่อยมากนะคะ แซ่บหลายแซ่บเพชรบอก โอ้ยนะคะ อร่อยอร่อย เคี้ยวหน่อยเคี้ยวหน่อย ขอจุ๊บ <laughs> จุ๊บอีกนะ เราไม่ได้กินนะคะ ดูดูดูโอ้ยเต็มหน้าเลยนะคะ ข้าวโพดอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้หวานมากนะคะข้าวโพด ฝักใหญ่ๆด้วยนะ <laughs> โอ้ดูสายเพชร นะคะ ยัดเข้าไปข้างในปากโอ้อ้ำนะคะฟินมากเลยนะคะสร้อยเพชร อร่อยนะโอ้ดูอาปากค้างนะค้างไหม
เดี๋ยวก่อน
<laughs> อร่อยมากอร่อยมากเออจุ๊บนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บพอนะคะจุ๊บพอ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับข้าวโพดอร่อยอร่อยมันมาโอ้โอ้ดูล้วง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  ท่านนี้ก็กล่าวขอบพระคุณคุณแม่พรมณีนะคะที่เมตตาสร้อยเพชรนะโอ้จุ๊บแล้วนะแม่ <laughs> จุ๊บคุณแม่ด้วยนะคะที่เมตตานะให้ได้กินข้าวโพดหวานๆอร่อยอร่อยในวันนี้นะคะ ต้มให้นะคะนุ้ยทานแล้วนุ้ยบอกว่า หวานมากนะคะข้าวโพดเอาหมดเลยยังอ่ะนุ้ยลองกินให้ดูหน่อย <laughs> คนก็รีวิวนะคะ <laughs> โอ้ยดู จางก็อยากกินโอ้ยแย่งแล้วนะ แย่งในปากนะ โอ้โห อร่อยจนหยุดไม่อยู่นะคะ อ๋อพ่อก็จะกินลูกก็จะเอานะคะโอ้ยแย่งในปากเลยนะน่ารักมากนะคะ อร่อยมากขอบคุณคุณแม่พรมณีก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะสวยๆก่อนแล้วเร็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 ว ขอบคุณค่ะนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่พรมณีนะคะที่เมตตาสร้อยเพชรนะคะข้าวโพดวันนี้นะคะ บอกว่าอร่อยมากนะคะหวานนะคะ ฝักใหญ่ๆด้วยนะคะนี่การันตีจากสร้อยเพชรนะคะแล้วก็พ่อควานนะคะ โอ้อร่อยมากเลยนะโอ้นะสร้อยเพชรอร่อยนะคะ ก็ได้ชิมเรียบร้อยแล้วนะสาธุบุญกับคุณแม่พรมณีด้วยนะคะที่เมตตานะคะกับสร้อยเพชรนะขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะสุขภาพ พลานามัยแข็งแรงนะธุรกิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะในธุรกิจการงานนะคะที่คุณแม่ ทำอยู่นะคะวันนี้ครอบครัวพังสร้อยเพชรก็ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณในความรักความเมตตานะคะที่ส่งมอบเข้ามาให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ